สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น
ก้าวสู่ 50 ปีไทยออยล์กลั่นพลังงานที่เป็นมิตร กลั่นความคิดเพื่อสังคมไทย
ญี่ปุ่นเจอวิกฤตซ้ำซ้อนหลังไฟไหม้เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์หมายเลข 4 ขณะชาวยุ่นเร่งอพยพหนีสารกัมมันตรังสีกันจ้าละวัน ศึกซักฟอกวันแรกฝ่ายค้านรัฐบาลซัดกันนัวด้านนายกรัฐมนตรีลั่นพร้อมยืดอกรับผิดชอบหากนโยบายทำประชาชนเดือดร้อน สวนสัตว์เปิดเขาเขียวอวดโฉมสมาชิกใหม่สมเสร็จเพศเมียสัตว์ป่าสงวนหายากพร้อมเปิดประกวดตั้งชื่อชิงของรางวัลมากมาย ด้านชาวสกลนครฉวยโอกาสภัยแล้งสร้างรายได้เก็บไข่มดแดงขายโกยเงินเข้ากระเป๋าเป็นกอบเป็นกำติดตามประเด็นข่าวพร้อมความเคลื่อนไหวอื่นๆที่น่าสนใจในข่าวเช้าทีนิวส์กับบุญชัยธนไพรินทร์และกุลฤดีนุ่มทอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับสู่ข่าวเช้าทีนิวประจำวันพุธนะครับที่ 16 มีนาคมนะครับ2554นะครับเป็นอีกวันหนึ่งที่ อยากจะบอกท่านผู้ชมว่าที่ไหนในประเทศไทยนะฮะที่พบว่ามีสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับเราอยากจะรู้ว่าที่นั่นเป็นอย่างไรนะเพราะว่าเมื่อช่วงเช้าวันนี้ตอนที่เราสองคนผมกับคุณกุลดีเดินทางมาที่สถานีนะฮะอยากจะบอกว่า
ค่ะ
อากาศหนาว
หนาวมากเย็นเลยนะคะ
เย็นนะฮะที่กรุงเทพสถานีเราตั้งอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับเมื่อคืนนี้เนี่ยตลอดทั้งคืนคุณกุลดี มีฝนตกในช่วงตั้งแต่หัวค่ำนะฮะ
ค่ะ
ไปจนถึงดึกดึกตีหนึ่งตีสองครับฝนก็ยังตกอยู่นะฮะแล้วก็เพิ่งจะไปหยุดแบบจริงๆจังๆเนี่ยช่วงประมาณตีสี่นะฮะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยอากาศเนี่ยเย็นมากเลย
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็คาดว่าต้องจับตาดูในช่วงบ่ายเนี่ยว่าจะร้อนหรือเปล่า ถ้าร้อนเนี่ยก็คือครบ3ฤดูในวันเดียวเลยนะคะ
นะฮะ นะครับเอาละฮะเดี๋ยวคุณฤดีเริ่มกันที่เหมือนเช่นเคยนะครับกับวันนี้ในอดีตครับ
ค่ะ วันนี้ในอดีตนะคะ ก็คือวันที่ร้านแมคโดนัลด์เปิดบริการอย่างเป็นทางการในประเทศไทยค่ะ ในวันที่ 16 มีนาคม 2528 นะคะ ซึ่งก็เป็นสาขาแรกที่อาคารอมรินทร์พลาซ่าบริเวณสี่แยกราชประสงค์ค่ะนำเข้ามาในเมืองไทยนะคะ โดยนายเดชบุญสุข เป็นร้านอาหารประเภทบริการจานด่วนค่ะ จากอเมริกา ก็ถือว่าเป็นการเข้าสู่กระแสนิยมบริโภคนิยมนะคะ แล้วก็ร้านสาขาข้ามชาติในยุคแรกๆก่อนที่จะมีร้านในลักษณะแฟรนไชส์แบบนี้เกิดขึ้นในประเทศอีกจำนวนมากค่ะ
ครับ ครับขอบคุณคุณกุลดีนะฮะสำหรับสถานการณ์ที่ญี่ปุ่นเมื่อวานนี้ก็เกิดการระเบิดครั้งที่3ที่โรงปฏิกรณ์นิวเคลียร์นะฮะก็ทำให้รังสีกัมมันตภาพรังสีนะครับแผ่รั่วไหลออกมาไปถึงโตเกียวนะฮะ
ค่ะ
ทางการญี่ปุ่นตอนนี้สั่งอพยพนะครับแล้วก็มีหลายประเทศสั่งประชาชนห้ามเข้าใกล้พื้นที่ที่มีสารกัมมันตภาพรังสีเนี่ยรั่วไหลไปถึงนะครับการดำเนินการทางประเทศไทยเองนะครับทราบข่าวมาว่าทางอย.จะมีการสุ่มตรวจนะครับอาหาร ตอนนี้ที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะครับเพราะว่าเราก็กลัวในเรื่องของสารกัมมันตภาพรังสีเนี่ยมันจะรั่วไหลปนเปื้อนไปในอาหารเช่นกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีการยกระดับนะคุณกุลดีอยากจะบอกว่ามีการยกระดับสารกัมมันตภาพรังสีที่รั่วไหลออกมาเนี่ยสูงสุดตอนนี้เนี่ยใกล้เคียงกับเมื่อครั้งที่มีเหตุการณ์
ค่ะ
โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ระเบิดขึ้นที่โรงไฟฟ้าเชอร์โนบิลนะครับที่ยูเครนใกล้เคียงแล้วนะฮะครั้งนั้นเนี่ยที่เชอร์โนบิลเนี่ยเขายกระดับอยู่ที่ระดับ7นะฮะแต่ว่าณตอนนี้ที่ญี่ปุ่นเขายกระดับให้อยู่ที่ระดับ6นะครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นการเพิ่มระดับของสารกัมมันตภาพรังสีนะคะถึง1ปีถึง400 เท่ารายงาน
ครับ ใช่ นะฮะ
เป็นรายงานจากญี่ปุ่นออกมานะคะซึ่งก็จะถูกลมพัดอย่างช้าๆเนี่ยกำลังมุ่งสู่โตเกียวอยู่ค่ะในตอนนี้ก็คาดว่าจะถึงกรุงโตเกียวประมาณ10ชั่วโมงแต่ว่าจะอยู่ในระดับต่ำอยู่นะคะ
ใช่ใช่ น่ากลัวนะคุณกุลดีครับนี่ก็เป็นในเรื่องของสถานการณ์ที่ญี่ปุ่นนะฮะสำหรับสถานการณ์ที่ประเทศไทยเองก็เมื่อวานนี้มีการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจวันแรกนะครับก็ยังคงความเข้มข้นแล้วก็
ค่ะ
ยังคงชื่อไว้ด้วยกับความเป็นสภาไทยนะฮะเมื่อวานนี้ก็มี ด่าหมากันกลางสภาด้วยนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะก็ค่อนข้างจะเข้มข้นทีเดียวแล้ววันนี้เราก็จะต้องติดตามกันอีกนะคะติดตามได้ในสถานีของเราค่ะ TnewsTV นะคะเราก็ติดมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะเอาล่ะค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ามาติดตามข่าวกันค่ะ
นะฮะ ใช่ใช่นะครับ ครับ ครับ